สร้างตัวต่อก่อนมาใน วงสุดหน้า
เฮ้ยพี่จะใส่
สายตัวต่อสร้างตัวต่อดูฝีมือ
ดูเป็นไง
กลายเป็นกองภูเขาอะที่เกียจเล่นอะ กากก็กากเกมที่อะไรไม่รู้
หมายถึงตัวต่อ
เออ
เออเล่น
เฮ้ยไม่เจอคอนเทนต์เลย
แยกแยะกันสร้างบ้าน
สร้างสร้างบ้าน สร้างบ้าน
พี่จะสร้างบ้านให้ดีกว่าแบบดีกว่าต่อ
สร้างบ้านได้ดีกว่าก่อนเลย ขอบคุณโกมาก
ขอบคุณ ที่ได้
อีกแค่ก็สองแผ่นนี้ก็พอ
ไม่รู้จะอยู่บ้านกับซื้อซื้อบ้านพี่อาต้องมีบอกซื้อบ้านอะไรเงี้ยถ้ากิจกรรมชอบอันนั้นสนุกมากเลยอะ
โอ้
ซื้อบ้านชอบที่เกียจสร้างบ้าน
ทั้ง
หาชิ้นตัวสร้างบ้านมากิน
ดาวก็พยายามหาไปสิเดี๋ยวก็เจอนะพี่ออย
นี่ไงเจอแล้ว
นี่มันคือเขาวงกต แต่ถ้าเกิดพี่มีตังค์เยอะพี่จะซื้อตัวต่อนี่มาอีก
โอ้ยว่าสร้างรถดีกว่า
แล้วก็
นี่มันอะไรอ่ะ อันนี้ไง
เฮ้ย
เออ
ปัญหาที่ดีที่สุดเก็บทองให้ได้มากที่สุด
นี่ไงปัญหาที่ดีที่เก็บความไม่มาก็คือเพื่อจะแจกตังค์
เออเอาวางไว้ตรงเนี้ยถ้าเกิดเก็บได้
เฮ้ย
เย้
เก็บทุกอย่างเลยที่เราเจออ่ะหมายถึงก็เป็นแบบนี้นะ
นี่จะเป็นจะเป็นจะเป็น
อืม
แล้วก็จะเอาฝากธนาคาร แล้วพี่เราก็จะแจกตังค์โปรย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  เอาตังค์น้อยจังวะ โอ้ยเสียหากินเลย
อ๋อเจอแล้วตู้เซฟ
อย่า
หาตั้งนานเลย
เออพี่เป็นในนี่ดีกว่าร้านค้าพี่คอยจะขายของขายบ้านขายอะไรให้ขายของอะไร
หนูอยากได้ติดกันยิ่งเงินเจอตัว เอา
หา
หนูหน้าก็รู้เลยอะ
ถ้าผู้หญิงก็หาหัวแล้วก็
แม่ มีหน้าผู้หญิงอะหนูหน้าที่คนหนูอยากได้
เฮ้ยหนูว่าไม่เล่นแบบไม่เล่นใช้ตัวไหม
ไม่ได้ใช้ตัวได้แบบดีสุด
เออ
ใช้ตัวแบบ ดูแบบใช้ตัวมันแบบมันใช้แบบขามันอ่อนอะ
มันอ่อนๆมันขี้กาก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 
แล้วแต่ว่าดับเบิลคีตลอดเวลาไอ้ขี้กะ
โอ้ยอันนี้เอาแม่
ไม่ไรไหนดูหน่อย
ถอดหัวแล้วก็ใส่
ดาวุธเขาเล่นดาวุธเขาเล่นไม่ใช้ตัวกันนะนะพี่ออย
อืม
เตรียมไว้ก่อนว่าคุณจะได้เงินล้าน
ว่าโดนตบครบล้านที
ได้เงินล้านจริงเลย
หัวใครก็รู้อันนี้เป็นกระสือ สั่ง
วางเหอะเดี๋ยววุฒเดี๋ยววุฒ
ที่แม่ขายวงขายบ้านกว่าพี่ขายแต่ของอย่างเดียวพอไหม
โอ้โหเหมาะดีพี่ออยขายของ
ขายของ
อยากเล่นกิจกรรมละ เนี่ย
ไม่เอาที่กิจกรรมไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวค่อยเล่นตอน ตอนที่เรายากจนก็พี่ออย
อืม
เนี่ยยากจนมากเลยหาของแทบจะไม่ได้สักอย่าง
ก็เราตาไม่ดีแถมมือก็ไม่ไหวด้วย นะพี่ออย
ไม่ไหว
นั่นอะไรอ่ะ
อะไร
อะไรอ่ะ
ที่
เนี่ย
บ้านดาวเทปเหรอพี่ออย
มันคือบ้านแล้ว
มันคือบ้านที่ดาวจนมากนั่นคือบ้านที่โคตรของโคตรของโคตรจนเลย
มาสร้างบ้านทุเรศดีกว่าขี้เกียจสร้างบ้านหรูๆเอ้ยเอาสร้างบ้านหรูๆดีกว่า
ให้พี่สร้างให้ไหมแม่
มาสร้างให้พี่สร้างให้
มีเตียงแล้วครับอันหนึ่ง
มีจังเลย
ตังค์หมดแล้วเหรอมันมีแค่นี้เหรอ
โอ้ไม่เอาละ เอาอะไรไงดีวะสร้างอะไรดีวะโอ้อันนี้ก็ ไม่พอดี อย่างนี้แหละดีสุดไม่เอาดีกว่าสร้างยังไงดีพี่ยังไม่รู้จะสร้างบ้านนะ โอ้อันนี้แหละ
เดี๋ยวแจกตังค์กันก่อน
นี่ก็ จะสร้างบ้าน เราจะสร้างบ้านอะไร ดูดีเจเจ เออไปสร้างบ้านกันเองอีกยังพอจะสร้างบ้านสวยโคตรเลยใช่ไหม
อ่าในสุดก็เจอสักทีอันนี้
แต่ตังค์ให้แค่คนละเท่านี้
เอา ขอหนึ่งบาท ตอนนั้นเล่นเป็นชั่วโมงเลยเล่นเพลินใช่ไหมพี่ออย
อืม อ่ะเท่าเท่ากัน
นี่นะค่ะมันตู้เซ็นหาไม่เจอ
เออ
เอาตู้เซฟแค่คนละอันก็พอถ้าเกิดใครเจออีกอันตู้เซฟมีสามอันถ้าเกิด
ขอบคุณ
ใครเจออีกอันนึงก็เอาเลย
หนูเจอสองอัน
นะ
อันนี้พี่โอมให้หนู
อ๋อมีอีกอันหนึ่งอะตู้เซฟโอ้โหหาให้เจอ
เอ้ยวัดเอาเก็บมา
อ๋อเอาตังค์หนูมาด้วย เดี๋ยวหนูเอาตังค์หนูฝากธนาคารดีกว่า
ดาวุฒ แล้วเฮ้ยพี่ออยเล่นแบบต้องกินข้าวกินอาหารด้วยดิ
หาเออ
ดาวุฒถ้าเราเจอเสบียงไปให้พี่ออยนะ เนี่ยน้ำมะพร้าว
ขายหัวด้วย
เอาเอา
เอาเอาหมวก
หัวกระสือไปด้วยตอนนั้นสร้าง
อ่ะเครื่องเล่นแผ่นซีดี
แผ่นซีไม่ดี
ที่จะสร้างยังไงที่เก็บเงินหนูเสร็จละ เก็บละ
ระวังระวังพี่วัดปล้นเถอะ
มีที่กำบังด้วย
โคตรลำบาก
โอ้โหไม่พอดี
นี่คือการขายหัว
ต้องขยายไปหน่อย
เอ้ย ไม่มี อันนี้มันไม่มีตัวนี่หว่าลืมไป
นี่ไงตัวหนูไม่ต้องซื้อ หัว ขายหัวขายหี
ทะลึ่งดาวุฒ
หาเรื่องอยู่แล้วอ่ะ ถ้าเรื่องได้ถ้าเรื่องดีต้อง
เพราะ ไม่ใช่แม่ดาวุฒอยู่นะ บึ้ง
ถ้าเกิดใครเจอชิ้นส่วนของคนหรืออะไรมาให้พี่นะ
ลั่น เจอแล้ว
เผื่อจะประกอบแล้วก็กลายเป็นตัวหลายๆตัว
นี่ไงเราเจอแล้ว เจอหัวแล้ว อาบหน้าเบะเจอหัวหน้าเบะ ยาวไหมหัวหน้าเบะเจอ
ไหน
หนูให้ไปแล้วเนี่ยอันไหนว่าที่เนี่ยอันเนี้ย หน้าเบะก็ให้ไปแล้ว
หัวหน้าอาเบะอะ
ไม่เอา
ตังมีแค่นี้เดี๋ยวค่อยไปทำงาน
ถ้าเกิดใครเจอตังเนี้ยก็เอาให้พี่นะ เพราะเป็นตังแบบราคาถูกๆ แต่มันก็เอา
โอ้พังแก้ว
ถูกถูก
สร้างไม่ค่อยดีเลย
ถูกถูกก็เอา
อืม แต่ถ้าเกิดเอาเนี้ยไปแลกสองเหรียญจะได้เป็นตังบาทนี่
ก็เลยตั้งบาทนึงดีจัง
ชิ้นส่วนคนหายไปหมด
ไอ้เนี่ยพี่อ่านเจออะไร
โอ้ยบ้านต้องแคบ
โอ้ยแล้วบ้านจนจน
บ้านจนจน
ประตูก็ไม่มี
หนูก็เหมือนกัน พี่ออยหนูพี่ออยบ้านบ้านหนูใช่ไหมเนี่ย
ตัวประตูก็ไม่มีแต่บ้านที่มีประตู
มีไง
ขอบคุณมาก
เดี๋ยวเราบอก หาชิ้นส่วนแบบนี้ให้ หน่อย
อ๋อประตู
กรประตูหนูมีนะ
เฮ้ยต้องติดข้างใน
นี่ไงตอนประตูเจอแล้วเล็กๆใช่บอกไม่รู้
ใช่เฮ้ย
มาดู
เขาได้เอาการประตู
กรประตูกรประตู ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูเปิดออก
เอาไว้เลย
ที่พายายนะนาน
ไม่รู้
มาเคย
อะไรเปิดประตูก่อนเปิดเปิด
พี่ออยถ้าเราเจอนี้เราเก็บเองได้ใช่ป่ะ
เปิดประตู เนี่ยที่นอนหนู
เออเอาวางไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวพี่แจกตังค์ให้อีก
สบายมาก จะสร้างอะไรคลิปนี้กี่นาทีแล้วเนี่ย
ดาวุฒ
โอ้แปดนาทีแล้ว
โอ้สิบแปดไง
เฮ้ยเดี๋ยว
แปดนาทีแล้ว
ดาวุฒ
ดาวุฒจำกัดไว้กี่นาที
ฮะ
ดาวุฒดิพี่เจอประตูตู้เซฟ
ขอบคุณมาก
มันต้องเหลืออีกอันหนึ่งดาวุฒต้องหาอีกอ่ะ
แอร์แอร์ก่อนแอร์ก่อน
อันนี้
ทำแอร์ด้วย
แอร์เย็นเย็น
แอร์เย็นๆเรามาเล่น เล่นแล้ว
เล่นชักว่าว
ดูจากอะไรดูเนี่ย
อันนี้ที่ที่อันนี้ที่ที่นอนกับตู้เซฟผสมกัน
นี่ไงเจอฝาตู้เซฟ
งั้นแสดงว่ามันจะต้องมีกล่องตู้เซฟ
นี่ไงสร้างมาตู้เซฟ
แล้วกล่องตู้เซฟอยู่ไหนก็ไม่นี่ไงเจอแล้ว
นี่ นี่ที่นอนหนู
เดี๋ยวว่าพี่ออยเจอกล่องตู้เซฟแล้ว
ว้ายเว้ยดิ
นี่กล่องตู้เซฟประกอบเอาเอง
เว้ย โอ้
มีพี่ออยมา
นี่เป็นโอ้
พี่ออยมันมีอีกอันหนึ่งอ่ะถ้าเจอฝาก็ต้องซื้อกล่อง
เฮ้ยหากระเบื้องให้
เดี๋ยวหนูสร้างเตียงแล้วจะมีมีเงินอยู่ด้วย
หาแผ่นเรียบๆให้หน่อยแผ่นเรียบๆอย่างเงี้ยอะไรที่มันสีอะไรก็ได้มันเรียบๆ
ไม่หนูประกอบเองเสร็จแล้วประกอบเสร็จแล้ว เอ๊ะ โอ้ยมันอ่อนมาก
เฮ้ยเมื่อกี้หาไปไหน เมื่อกี้
ไอ้
เจอละประตู
จะไปเคกหวยออยเขานะ
โอ้ยเกือบ
ออยมันเด็กกับเขา
<laughs>
อ่ะพี่ออย
หนูสร้างบ้านได้เกือบเสร็จแล้ว โยมา
อีสิบตั้งนานแล้ว
โอ้
ข้าวมาเว้ย
เราสร้างบ้านเกือบเสร็จแล้ววันเสร็จลงน้ำโอมอีกแล้ว สร้างบ้านไม่ได้ สร้างบ้านนี่ก็ยังส่วนสีแดง
ประตูนี่ก็นอกปิดยากที่เป่งเลย
รู้มากในส่วนแบบสวยๆสร้างบ้านสวยๆ
เออโอมแล้วจะเอาพวกขวดน้ำมาทำไมไม่มีตัวคนอ่ะ
จริงๆด้วย
เดี๋ยวค่อยประกอบตัวคน ด้วยการประกอบทีละชิ้นของตัว
อ่ะเฮ้ยแล้วหนูได้วิทยุมายังไง อ่าได้สิบสาม
ประตูพังเลย
ประกอบด้วยขาสองขาแล้วต่อไปก็ตัว
เฮ้ยกรประตูเดี๋ยวละ
ประตูพังเลยเนี่ย
เราว่าเราว่าดวงดีป่ะ
ตัวแล้วก็หัว
ดวงดีมากสร้างบ้านยังไม่เสร็จ
ดวง ของพี่ดวงดีมากเลยเจอกรประตูละ
โอ้โหจะบอกนะหัวหายไปไหนหมดอ่ะ
เจอจอวิทยุข้างไหนอะอะไรอะ
เจอเสื้อ
เราว่าแนะนำว่าจะเลือกเสื้อสีแดง
ทำไม
เพราะเสื้อมันเป็น
เสื้อของ
คู่
หญิง ผู้หญิง
เออ เอองั้นเอานี้ก็ได้
เดี๋ยวหนูขอซื้อกางเกงหน่อยไหมเพราะว่าดูดิดูชุดหนู
เฮ้ยเจอแขน
ไหนแขนมา
เอ๊ะพังอีกแล้ว
เอาไปให้พี่ออยก่อน
อ๋อเฮ้ย
เอามาก่อน
เอาไปให้พี่ออยก่อนแม่
นี่ไงหน้าที่ไม่ใช่อาเวะ เอาเกงใหม่ใช่ไหม
ใช่ เอาเกงใหม่สีดำดำมันชอบสีดำ
นี่
เฮ้ยพี่ออยแล้วพี่ออยจะมีโจรไหมเนี่ย
ยังไม่มีถ้าเกิดใครรวยแล้วก็จะมีเจอ
อืม
ยังไม่รวยเออหนูหนูว่าหนูไม่อยากรวย
ถ้าถ้าหนูรวยนะ ถ้าหนู
โอ้เจอแล้ว
ถ้าหนูมีเงินนะหนูจะอันนี้เลย หนูจะรีบซื้อของเลยพี่ออยโจรมันจะปล้นแต่เงินใช่ปะ
อืม
ของมีคนดีเหมือนกัน
หรือจะ